สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่าเขาจะชัดเจนกับเราบ้างไหมอะสำหรับคนคุยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มี commitment สำหรับคนที่แบบยังจดๆจ้องๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เริ่มแบบมีคุยๆแยบๆกันบ้างแล้วหรือว่า เหมือนกับ จ้องกันอยู่หรือว่ายังไม่ได้ปักหมุดแต่ว่ากำลังเริ่มที่จะปักหมุดก็แล้วกันนะคะแต่ถ้าคนที่แบบดีลกันแล้วคบกันแล้วแล้วก็มีการเปิดเผยหัวใจแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวนะจ๊ะเป็นพลังงานโดยรวมนะไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใคร หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอเวลาสับไพ่สักครู่ค่ะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะอยากแบบ เจาะจงเป็นดวงของคุณเองนะคะพิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยนะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะกลับมาไลฟ์แล้วนะคะกลับมาไลฟ์แล้วแต่จะเป็นช่วงค่ำๆหน่อยนะคะ นะเสร็จจากภารกิจอะไรต่างๆนานาก็จะมาไลฟ์ให้ช่วงค่ำๆนะคะ อ่ะ มาดูกัน เขาจะชัดเจนกับเราไหม อู้ไพ่กระเด็นจากมือสักครู่นะคะ อ่ะมา ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนค่ะ Six of Pentacles Three of Swords Eight of Swords คุณขา ตัวคุณเองหรือเปล่าคะ ที่ต้องดีลกับคนเนี่ยที่ไม่ใช่แบบแค่คนเดียว คุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้ว หรือ มีครอบครัวแล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ หนึ่งในตองอูอะ นะ คุณจะต้องแบบ balance ความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ คุณรู้สึกว่าครั้งนี้มันอุปสรรคเยอะจังเลยอะ นะคะ พลังงานที่เห็นชัดเจนเลยก็จะมีธาตุดินกับธาตุลมค่ะ อ่ะขอดูพลังงานของเขาสักนิดหนึ่ง Six of Cups Strength Two of Swords คุณดีลกับรักต่างวัยอยู่ใช่ไหม ถ้าใคร ที่ ไม่ได้ดีลแบบ รักเราสองคนนะคะ แล้วก็นึกถึงรักต่างวัย ไปต่อกับแม่หมอได้เลยนะคะ เอาล่ะนะ คนที่คุณดีลอยู่ตอนนี้เนี่ย คือเขาเป็นรักต่างวัยนะคะ แล้วเขาอะบอกได้เลยว่าเขาอะ จริงๆแล้วเอาหัวใจมาวางให้คุณแล้วนะ เขามอบหัวใจให้กับคุณแล้ว แต่เขาอะเกิดความลังเล เกิดความสงสัย เกิดความไม่มั่นใจ อาจจะด้วย position ของคุณ หรือว่าการกระทำของคุณก็ได้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะลังเลอะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะมีธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลมจ้า อะ มาดูกันว่าเขาจะชัดเจน ถ้าเขาชัดเจนแล้วคุณจะชัดเจนให้เขาได้ไหม เพราะว่าดูแล้วพลังงานมันคุณมีเจ้าของ หรือว่าคุณไม่ได้ดีลกับเขาคนเดียวอะ นะ อะ มาดูกัน Three of Wands จริงนะ The World Knight of Swords Five of Wands Justice ค่ะ มันจะชัดเจนไหม มันยากค่ะ นะ มันยาก ถึงแม้ว่าเขาอยากจะชัดเจนมากน้อยแค่ไหน แต่มันก็ต้องตามมาด้วยความแบบ ความพะว้าพะวงอะ ความพะว้าพะวง เพราะว่าบอกเลยว่ารักครั้งนี้มันไม่ได้ดีลกันแค่คนสองคนน่ะ นะ มันดีล3คน4คนน่ะ มันเป็น third party ไปแล้วอะนะ แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่แบบ เป็นที่รู้จัก เป็นแบบ คนรู้จักเยอะ คนชอบพอเยอะนะคะ แล้วมันคุณกับเขาอะ attitude หรือความคิดเห็นมันค่อนข้างที่จะต่างกันน่ะ อยู่ช่วงนี้มันเป็นช่วงในการตัดสินใจของเขาว่าเขาจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่า อะ เดี๋ยวมาเปิดเพิ่มเติมนิดนึง แซ่บนะเนี่ย ลูกดวงของแม่หมอเนี่ย Eight of Cups ค่ะ Page of Cups Five of Swords รักครั้งนี้ดูเหมือนว่าความชัดเจนมันจะไม่มา ความชัดเจนมันจะมาได้ยากนะคะ ถ้าความชัดเจนมันไม่มาแบบเนี้ย ความรักของคุณมันจะเป็นแบบรักกะปิดรักกะเปิดอะ รักๆเลิกๆ มาๆไปๆ ประมาณนี้เลยนะคะ นะ คุณต้องมาถามตัวคุณเองว่าคุณดิวคนเดียวหรือเปล่านะ ถ้าดิวเกิน2คนน่ะ แน่นอนมันเข้าแก๊ปนี้ มันเข้าสถานการณ์นี้นะคะ ยังไม่ชัดเจนนะคะ มันก็ยังจะเป็นแบบนี้แหละ บางครั้งเขาก็จะโชว์ความรู้สึกของเขา เขาก็จะแบบไม่ได้บอกนะ แต่แสดงออกให้เห็นว่า เขารู้สึกอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อะไรเงี้ย แต่บางครั้งก็เหมือนเขา ignore คุณ เขาไม่แบบ ไม่มีความชัดเจนอะไรให้กับคุณ เพราะมันเป็นความรักที่แบบ หลบซ่อนอะมันเป็นความรักที่แบบ มันบอกใครไม่ได้ประกาศไม่ได้นะคะเอาล่ะเป็นอย่างไรกันบ้าง นะคะสำหรับ topic นี้นะคะฝากเม้นต์กันไว้นิดหนึ่งนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆกับแม่หมอค่ะเรามาดูกันต่อไปนะคะว่าคลิปหน้าจะเป็น topic อะไร นะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ